วันนี้ ผม จะพามา ดู คตตาไผ่นะครับ คตตาไผ่เนี่ย ผมอยากให้เข้าใจกับหลายๆท่านนะครับ มันเป็นของที่ว่ามันไม่ใช่มีกันทุกกอ ทุกต้นนะครับ มันค่อนข้างหาเจอยากหน่อยหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะหายากจนว่าไม่มีนะครับ มันหายากถ้าเราตั้งใจหาครับ มันจะเจอก็ต่อเมื่อ เราแค่ไม่ได้ตั้งใจ แล้วกอนี่นะครับ เก่าแก่มากครับ กอใหญ่เริ่มเทิม ดูนะครับ ลักษณะ ดูนะครับ ส่วนใหญ่ตาสังเกตตาของมันนะครับ นี่คือตา ตาครับ ตา ไม่มีครับ มีอยู่ ตาเดียวครับ ที่ผมเห็นอยู่กอนี้ นี่ครับ นี่ครับ ไหนวะกล้องไม่โฟกัสครับขอโทษด้วย เช็ด อ่านี่ นี่ลักษณะของคตตาไผ่ครับ มันไม่ใช่กิ่งหักนะครับ มันลักษณะของกิ่งหัก มัน จะไม่มีส่วนยอดนะครับ นี่มันมีส่วนยอดนะครับ ชัดเจนนะครับ อุ้ยหน้ามืด อ่าชัดเจนแล้วนะครับ ถ้าหัวไม่มือได้นะครับ ก็เท่าที่เห็นอยู่ก็ ตัวนี้ตัวเดียวครับ ก็วันนี้ก็ ให้ชมกันครับ ยังไม่ตัดครับวันนี้ยังไม่ตัดเครื่องมือยังไม่พร้อมครับโอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับ